สวัสดีค่ะ พบกันในช่องแสงเทียนพาถัก วันนี้จะมาพาถักกระโปรงเด็ก ใส่ได้ ตั้งแต่ 2-3 ขวบนะคะ หรือว่า รอบเอวอยู่ที่ 20 นิ้ว ความยาว 10 นิ้ว อุปกรณ์ที่ใช้ถักในวันนี้ มีด้ายถักซัมเมอร์เบอร์ 16 เส้นเดียวนะคะ แล้วก็เข็มถัก หัวเข็มอยู่ที่ 1.3 มิล ด้ายถักนะคะใช้อยู่ที่ 150 กรัม เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มถักกันเลย ขั้นตอนแรกในการถักกระโปรงนะคะ เราจะถักดอกนะคะ ดอกแบบนี้นะคะ เริ่มแรกเราก็จะทำห่วงก่อนนะคะ จับไหมไว้แบบจับด้ายไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ พันหนึ่งรอบ จากนั้นก็แทงเข็มลงไปตรงนี้ แล้วก็เกี่ยว ได้ขึ้นมาแบบนี้ ล็อกไว้หนึ่งครั้ง แล้วก็เอานิ้วออก ขึ้นต้นโซ่3ถัก F นะคะ ลงในช่องตรงนี้ 23 ครั้งนะคะ ให้ได้ 23 ตัว21 22 23 พอครบ 23 นะคะ เราก็ดึงนะคะ ดึงปลายตรงนี้ ให้แน่น แล้วก็จะปิดงานตรงโซ่3ที่เราเริ่มต้นนะคะ แทงเข็มลงไป ทีนี้ เศษด้ายด้านหลังนะคะ เราจะแทงเข็มลงไปแล้วก็เกี่ยวผ่านขึ้นมาตรงนี้ นี่ค่ะ เพื่อเป็นการล็อกไว้ เกี่ยวผ่านขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็แทงลงไปที่จุดเดิมแล้วก็ รอหอติดกันแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปแถวที่2โซ่1แทงเข็มลงไปหลักแรกหลักเดิมนะคะ ถัก X โซ่5แทงเข็มลงหลักถัดไป ถัก X โซ่3เว้น1หลักลงหลักที่2ถัก X โซ่5แทงเข็มหลักถัดไปถัก X โซ่3 เว้น1หลักลงหลักที่2ถัก X นี่นะคะงานจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือจะมีโซ่5ถัก X ติดกันโซ่3เว้น1หลักลงหลักที่2นะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกโซ่5แทงหลักถัดไป โซ่3เว้น1หลักลงหลักที่2ถัก X งานจะเป็นแบบนี้นะคะถักวนไปเรื่อยๆ จะจบแถวนะคะด้วยการถักโซ่3นะคะแล้วพอดีตรงนี้จะเหลืออยู่1หลักนะคะแล้วก็มาเลื่อนห่วงติดกับ x ที่เราเริ่มต้นตรงนี้ นะคะ ก็จะได้ ตัวที่เป็นโซ่5นะคะอยู่1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ได้8ตัวพอดี ต่อไปเป็นแถวที่3เลื่อนห่วงนะคะไป2ครั้งนะคะแทงลงที่โซ่นะคะ1 2แล้วก็โซ่1ถัก x จากนั้นก็ถัก F หรือว่าพอ1คอนะคะ โซ่3เราจะทำปุ่มนะคะแทงเข็มลงไปผ่าน2เส้นตรงนี้นะคะ เกี่ยวได้ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ เกี่ยว จะได้ปุ่มแบบนี้นะคะ ถัก F ทำปุ่มเหมือนเดิมนะคะโซ่3แล้วก็แทงเข็ม เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ นี่นะคะ ถัก F โซ่3ทำปุ่มนะคะ นี่จะได้ทั้งหมด3ปุ่มนะคะ พอได้3ปุ่มนี้แล้วก็ถัก X ในช่องถัดไป ต่อไปก็จะทำเหมือนเดิมนะคะก็คือ F ลง โซ่3ทำปุ่ม F ตัวที่2นะคะ จะทำปุ่ม F ตัวที่3ทำปุ่ม แต่ละช่องนะคะจะมีอยู่3 F แล้วก็3ปุ่มแบบนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็ถัก X เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกหนึ่งลายนะคะ ถัก F ตัวที่1โซ่3ทำปุ่ม F ตัวที่2โซ่3ทำปุ่ม F ตัวที่3โซ่3ทำปุ่ม X ลง นี่นะคะลายจะเป็นแบบนี้ ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆ เราก็ถักมาเรื่อยๆจนถึงปุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเราได้3ปุ่มตรงนี้เราก็จะมาเลื่อนห่วงติดกับ X ที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จบแถวที่3ต่อไปเป็นแถวที่4โซ่3 F ลงหลักเดิม โซ่6โซ่6แล้วคราวนี้เราก็พันหัวเข็ม แล้วก็เราจะเห็นว่ามีอยู่3ปุ่มนะคะ1 2 3แล้วก็มาแทงเข็มตรงหลักนี้ ถัก F 2หลัก2ตัวนะคะ ที่หลักเดียวกัน โซ่6พันหัวเข็มแล้วก็1 2 3แล้วก็ถัก X ลงไม่ใช่ถัก X นะถัก F นะคะ ลงตรง X ตรงนี้2ตัว เหมือนเดิมนะคะ โซ่6พันหัวเข็มแล้วก็1 2 3ลงตรงนี้ ถัก F โซ่6พันหัวเข็ม1 2 3โซ่6 1 2 3โซ่6โซ่6ตรงนี้จะถักเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนเดิม จบแถวนะคะ ด้วยโซ่6แล้วเราก็จะมาถักลงเลื่อนห่วงติดกับโซ่3ที่เราเริ่มต้นตรงนี้ แทงเข็มลงไปแล้วก็เลื่อนห่วงนะคะ แถวนี้จะเป็นแบบนี้ อาจจะดูบุบเบี้ยวๆหน่อยนะคะไม่เป็นไร เดี๋ยวเวลาเราถักแถวถัดไปมันก็จะเข้าที่หน่อย ต่อไป1แถวที่5นะคะ1แถวที่5เริ่มต้นด้วยโซ่3พันหัวเข็มแล้วก็ถัก F ลงตรงหลักถัดไป จากนั้นเราก็ถัก F นะคะ ลงในช่องตรงนี้นะคะ7ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 2 4 6 7แล้วก็พันหัวเข็ม ควักขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ เกี่ยวผ่านให้เหลือ2ห่วงแบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อน พันหัวเข็มแล้วก็ แทงเข็มเราตรงหลักนี้นะคะไม่ใช่หลักนี้นะคะหลักนี้ เกี่ยวได้ขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวได้ผ่าน2เหลือ3รวบพร้อมกันนะคะ ตรงนี้จะถัก E นะคะตรงนี้ จากนั้นก็ ถัก F นะคะในช่องถัดไป7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7พอได้7แล้วนะคะตัวที่8เราจะรวบพร้อมกันนะคะ นี่คือตัวที่8ผ่านหัวเข็มแล้วก็มาแทงตรงนี้ รวบพร้อมกันนี้นะคะตัวที่8ตัวที่8เราจะมารวบพร้อมกันกับหลักตรงนี้นะคะเดี๋ยวถักให้ดูอีกหนึ่งครั้ง F 7ตัวนะคะ1 2 3 4 5 6 7พอตัวที่8เราจะรวบนะคะ กับหลักนี้ นี่ค่ะ ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆ สำหรับช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะเราถัก7 F 7ตัวนะคะแล้วเราก็ จะมาเลื่อนห่วงติดกับ หลักที่เรารวบตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จบแถวที่5ต่อไปเป็นแถวที่6แถวที่6จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะแถวที่เราจะถักตรงนี้นะคะ โซ่1 X ลงหลักเดิม โซ่7 1 2 3 4 5 6 7เว้น1หลักนะคะลงหลักที่2ถัก X โซ่7เว้น1หลักลงหลักที่2โซ่7เว้น1หลักลงหลักที่2โซ่7เว้น1หลักลงหลักที่2นะคะ จะเห็นว่า ในหนึ่งช่องนะคะ เราจะได้ ช่องโซ่ที่เป็นโซ่7แบบนี้นะคะ4ตัวนะคะ แต่ละช่องจะมีอยู่4ตัว นี่นะคะ1 2 3 4นะคะเห็นไหมคะ1 2 3 4ถ้าเราถักถูกจะมีอยู่4ตัวนะคะ จากนั้นเราก็ถัก แบบนี้นะคะคือโซ่7แล้วก็เว้น1หลักไปลงหลักที่2นะคะถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จนจบแถวนะคะ ตอนจบแถวนะคะเราก็จบด้วยโซ่7โซ่7แล้วก็เลื่อนห่วงติดกับ x ที่เราเริ่มต้นนะคะเสร็จแล้วก็ตัดปลาย ได้แบบนี้นะคะ คราวนี้เราจะมาพาทำ เชื่อมต่อนะคะเชื่อมต่อดอกนะคะ เชื่อมต่อดอกให้เป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะคะเวลาเราเชื่อมต่อลักษณะของดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเชื่อม อยู่สี่ช่องนะคะ1 2 3 4นะคะฝั่งนี้4ฝั่งนี้4นะคะเชื่อมต่อเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อให้ดูกันนะคะ อันนี้คือดอกแรกนะคะ แล้วเราก็จะใช้ดอกที่2นะคะที่เรา ถักจนถึงแถวที่5นะพอแถวที่6นะคะเราเริ่ม x ไว้แบบนี้นะคะที่หลักแรกนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่3โซ่3คราวนี้ ตรงนี้นะคะเราจะเลือกเอาจุดตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเลือกเอาตรงที่ว่าใกล้ๆตรงนี้จะได้ดูง่ายนะคะ แล้วก็จับ งานตัวนี้มาแบบนี้นะคะ พอเราได้โซ่3ฝั่งที่เป็นดอกที่2นะคะ เราก็กลับ หันด้านที่ผิดนะคะ มาเข้าตัวเราแบบนี้ อันนี้คือด้านถูกใช่ไหมคะ แล้วก็จับแบบนี้แล้วก็จับเข้ามาแบบนี้จากนั้นก็แทงเข็มลงไปตรงนี้ ถัก x นะคะแล้วก็โซ่3คราวนี้เราก็วนมาถักดอกที่2นะคะ ก็คือเว้น1หลักลงหลักตรงนี้ ถัก x นี่นะคะก็จะเป็นการเชื่อมกันแบบนี้ ต่อไปก็โซ่3พอโซ่3นะคะ โซ่3นี้จะอยู่ฝั่งที่ว่าดอกที่2นะคะแล้วเราก็ จะมาเชื่อมกับ ฝั่งนี้นะคะโดยแทงเข็มลงไปที่ช่องเลย ถัก x โซ่3แล้วก็วนมาที่ดอกที่2นะคะเว้น1โซ่ลงโซ่ลงหลักที่2 นี่นะคะก็จะได้สองช่องนะคะที่เชื่อมกันแล้ว ต่อไปช่องที่3โซ่3แล้วก็มาที่ดอกแรกนะคะ x ลง โซ่3วนมาที่ดอกที่2เว้น1หลักนะคะลงหลักที่2ถัก x โซ่3ไปที่ดอกที่1นะคะแทงลงในช่องถัก x โซ่3วนมาที่ดอกที่2นะคะเว้น1หลักลงหลักที่2ถัก x นี่นะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ4ช่องที่เราเชื่อมต่อกัน แบบนี้ จากนั้นเราก็ถักโซ่7ไปเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เว้น1หลักเหมือนเดิมลงหลักที่2โซ่7เว้น1หลักลงหลักที่2ถัก x โซ่7เว้น1หลักลงหลักที่2ถัก x โซ่7เว้น1หลักลงหลักที่2นะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็ถักนะคะแบบนี้นะคะวนไปเรื่อยๆจนจบแถวตรงนี้นะคะแล้วเราก็ตัดปลายได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จ ดอกนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะมาพา ต่อในดอกที่3กันนะคะ ว่าต่อยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาต่อดอกถัดไปเลยนะคะอันนี้เราได้ดอกที่2แล้วใช่ไหมคะเราก็จะ เราเชื่อมไป1 2 3 4ใช่ไหมคะจากนั้นเราก็ทำช่องแบบนี้นะคะ ให้ได้12ช่องนะคะ2 4 6 8 10 12นะคะพอได้12เราก็จะมาเชื่อมต่อในดอกถัดไปนะคะ โซ่3นะคะ ต้องได้12ก่อนนะคะ ทีนี้ ดอกที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ เราก็นับมา12เหมือนกันนะคะ เดี๋ยว ทำเครื่องหมายแบบนึงนะคะใช้ ต่างหูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ12ทำเครื่องหมายไว้ตรงนี้ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะเชื่อมต่อกันเหมือนดอกแรกนะคะ พอเราโซ่3ตรงนี้แล้วอันนี้คือจุดที่เราทำเครื่องหมายไว้เรามาทำตรงนี้นะคะ ถัก x โซ่3มาที่ดอกนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะเว้น1หลักลงหลักที่2โซ่3ถัก x โซ่3เว้น1หลักถัก x โซ่3 ถัก x โซ่3เว้น1หลัก ถัก x โซ่3ถัก x โซ่3เว้น1หลักถัก x นะคะเราก็ได้ครบ4ได้ครบ4ช่องแล้วนะคะ นะคะวิธีการต่อก็เป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะต่อดอกไหนนะคะให้เรานับนะคะ แล้วก็พยายามดูช่องตรงนี้นะคะให้ตรงกันนะคะเห็นไหมคะ ช่องนี้กับช่องนี้จะอยู่ตรงกันและฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะเหลือเท่ากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ12 12ทุกดอกนะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่7แล้วก็ x วนไปเรื่อยๆนะคะ1 2 3 4 5 6 7เว้น1หลักถัก x นะคะนี่นะคะถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆแล้วก็จบงานตรงนี้แล้วก็ตัดปลายได้เลยนะคะ กระโปรงตัวนี้นะคะจะถักอยู่ที่6ดอกนะคะ แล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆจนครบ6ดอกนะคะเดี๋ยวพอครบ6ดอกเราจะมาถักช่วง กระโปรงด้านล่างกันนะคะ นี่นะคะพอเราถัก ต่อกัน6ดอกเลยก็จะได้แบบนี้นะคะเราก็จะมาถักส่วนของด้านล่างนะคะ เริ่มตรงไหนก็ได้นะคะ จะเริ่มตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้แล้วกันนะคะที่จริงเริ่มตรงจุดไหนก็ได้ แทงเข็มลงไปตรงโซ่ตรงกลางนะคะ1 2 3แทงโซ่ที่4เกี่ยวด้ายขึ้นมาแล้วก็ เกี่ยวล็อกไว้1ครั้งแบบนี้นะคะแล้วก็แทงเข็มกลับไปที่เดิม จากนี้ก็ เกี่ยวด้ายขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ถัก x นี่นะคะ เริ่มต้น ปลายด้ายเราค่อยเก็บทีหลังนะคะ จากนั้นก็ถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ถัก x ช่องถัดไป โซ่7 1 2 3 4 5 6 7 x ช่องถัดไป โซ่7ถัก x โซ่7ถัก x นะคะ โซ่7ถัก x โซ่7ถัก x จะเห็นว่าเราถักมาจนเหลือช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ พอเหลือช่องสุดท้ายตรงนี้เราก็ถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม2ครั้งหรือว่าพอ2คอนะคะ แทงลงในช่องตรงนี้ช่องสุดท้าย รวบ2รวบ2เหลือ2นะคะ พักไว้ก่อนพันหัวเข็ม2ครั้ง ทีนี้มาที่ดอกนี้นะคะแทงเราตรงห่วงแรกตรงนี้ เกี่ยวผ่าน2เกี่ยวผ่าน2ทีนี้เหลือ3รวบพร้อมกัน นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะตรงจุด จากนั้นเราก็โซ่7 x ลงช่องถัดไป ต่อจากนี้นะคะก็ถักโซ่7แล้วก็ x ทุกช่องนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมาดู ตรงจุดเชื่อมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถักวนจนมาถึงห่วงสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็โซ่7นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงในช่อง เกี่ยวผ่าน2เกี่ยวผ่าน2เหลือ2พันหัวเข็ม2ครั้งแทงในช่องของดอกถัดไป เกี่ยวผ่าน2เกี่ยวผ่าน2รวบพร้อมกันนะคะนี่นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงจุดที่ว่าระหว่างดอกก็คือเราจะถักพอ2คอรวบพร้อมกันนะคะ จากนั้นถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ